ครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่วงบ่ายๆช่วงแลงครับพี่น้องเนี่ยคือมาอีกแล้ว นำมาอีกแล้วฝนนะ ครับ เขาก็เลยจะบ่ได้เกิด ครับพี่น้อง ใช้บรรยากาศท้ายไปกับพี่น้องมันห้ากลับมาคำ เราจะไปส่งว่าผุดแม่แยกลูกขึ้นรถแล้วครับ ครับคำอยู่แล้วล่ะก็เลยท้ายไป นี่ครับ งามๆครับลูกสาวสติงแร่เล่ แดงเข้มครับ แดงจนแสบตาครับสามสี่เดือนครับ เด็กเครื่องดำเครื่องบดครับพี่น้องเด้อพวกนั้นครับ งามครับพี่น้องเด้อ เครื่องดำเปิดเปิดเบิ้งแม่ครับ แม่กินหญ้าดีดีครับเบิ้งแน่ครับงัวดูกหมูงัวทองสร้างอ้างเลือครับพี่น้อง เบิ่งเลยครับลูกตัวที่สองนะครับ ความสูงร้อยสามสิบหกบวกลบครับ นี่รับประกันแข้งขาครับ ภายนอกภายในครับเดือนหนึ่งครับพี่น้อง นี่ไทยธรรมชาติเนี่ยผมไม่ได้ใส่ไม้ไม่ชาติด้วย ไปเอาธรรมชาติเขาเลยครับ เปิดราคาไว้ หมื่นเก้าพันเก้าร้อยนะครับส่งให้พี่โดยสาร เล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลังนะพี่น้องเมื่อการกินยารถแม่ก็ทับมาแล้วนะครับ กับแม่ว่า ทับมาผ่านมาแล้วมันบ่ขึ้นแล้วครับเจ้าของเก่ากันเลยให้พี่น้องไปรุ่นเรา ครับนี่คิดรุ่นละครับ คือสองรุ่นสามด้วยพี่น้องเมื่อการกินยาด้วยครับพวกนี้ปากอย่างเงี้ยครับพี่น้องบ้ามัน <laughs> บ้ามันหูจิน กกหาง ลามหางยาวดีพอหางเสียล่มรอเขียเข้าล่มมาว่าเล็ดหน่อยครับพี่น้องนะ เลี้ยงที่ครับ ช่วยบ่เป็นเด้อพี่น้องเลี้ยงง่ายกินง่าย หัวดูกหมู ไปละ หมื่นเก้าพันเก้าร้อยพี่น้องเอ้าลดราคา กลับมาพุ่นละคำสุ่มสองสุ่มก็เลยทายไปก่อนครับ ทายไปปล่อยคลิปมือเสาเด้อพี่น้องละ พูดคุยกันครับไก่ๆต่อรองได้ครับ นั่นแหละผมว่ามันเป็นตะเลี้ยงว่ายังสีมันเลี้ยงง่ายครับพี่น้อง เมื่อโคนอ่างลางนี่ เมื่อดูกหมู ครับผมว่ามันงัวกลมงัวโพนอันนี้ เลี้ยงง่ายกินง่ายครับ ลูกสาว ลูกสาวก็อยากอยู่น้ำแม่หรอกครับ เหลืออยู่หันเพียงพุ่น ครับ ครับ ให้ลูกดีพี่น้องเด้อลูกสาวสติงเลยสามสี่เดือนมาได้มีได้ได้หลอดมาได้ครับ เอาตามนี้ครับ มีลมจังน้อยครับบางลมนิดหน่อยลม อาจจะมีเสียงเข่าจังน้อยอยู่ครับ ธรรมชาติครับพี่น้องนะ เอาอีกแค่ละวันนี้ไม่เหลือหรอกครับ วานเขามันบ่ได้เกิดแล้วครับเอ้ย เสียเขาปลูกถิ่มละครับ เอาพิจารณาเบิ่งด่วนๆผมว่าสุดคุ้มครับคู่นี้ครับ ซื้อสองรุ่นสามพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตอนนี้เนาะแม่อ้างลางไปนี่เนาะวัน อ้วนมาเต็มมากขนาดลูกกินนมมันสิซ้ำองแดงหมดแล้วงานตัวนี้ มันบ่สูงหรอกก็มันออกข้างพี่น้องง่วงสิล่ะมันเลี้ยงดีเลี้ยงง่าย มันบ่จ่อย <laughs> การกินยาพี่น้อง กดๆเลยครับ ต้นกันม่อนบ่ม่อนต้นน้ำบ่สนใส่เลยครับ เอา มันบ่อยากอยู่นำแม่อีหลีเด้ลูกไว้พุ่นล่ะอย่าย่างไปละบัดย่างแล้ว มันสิไปขึ้นรถนำตัวนั้นบ่ ถ้าให้เห็นบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ นี่เละเบิด แล่นออกแล่นเข้าหลายก็ได้ว่าจะเอาหินมาเทว่าสิลงคอนกรีตก็บ่เฮ็ดจักเที่ย นั่นล่ะเบิ่งพี่น้อง นี่ ตัวแม่แยกลูกก็สิไปส่ง ครับ สารคามกันทราวิชัยครับนี่นัดเพิ่นมื้อแลง ก็สิไปส่งก็สิไปลงงัวก็สิค่ำพอดีล่ะก็แล่นกลับมาก็สิ ทุ่มสองทุ่มตัวนี้ถ่ายคลิปบ่ทัน ครับ พิจารณาเบิ่งพี่น้องผมว่าสุดคุ้มแล้วล่ะมันเป็นแม่ลูกนี่ถือว่าได้เร็วที่สุดมือใหม่ครับ แม่ลูกเลี้ยงคราวเดียว ซื้อสองได้สามครับบ่เสียเวลาครับพี่น้องเด้อ นั่นล่ะ ครับผม เอา ซาเดินทางครับ ครับผมก็ขอ ขอบคุณที่รับชมคลิปช่อง YouTube สุภาพฟาร์มนะครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องนะเบิ่งเล่นไปเพื่อความบันเทิง มากระจังโทรหานี่เห็นบ่นี่แม่แยกลูกนี่ โทรหาหลายๆครับนี่ผมให้ผู้โทรก่อนโทรก่อนคือได้ก่อนครับนี่ เป็นตะเลี้ยงครับมันสดมันลูกแรกนี่โอ้ยยาวอาลาดนมดีก็อย่างนมซ้ำกันเปี้ยเลยขึ้นรถแล้ว พร้อมเดินทางครับผม ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ